แพรรี่สุดเดือด หลังโดน ลีน่าจัง ดึงวิกผมขณะถ่ายทำรายการ เมื่อวันที่ แปด เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ไพรวรรณ วันบุตร หรือ แพรรี่ ได้ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กเดือดในช่วงกลางดึกที่ ผ่านมาหลังเจ้าตัวได้ถูก ลีน่าจัง ดึงวิกผมจนหลุด ในขณะที่กำลังถ่ายทำรายการของนพดำ งานนี้บอกเลยว่าทำเอา แพรรี่ ถึงกับเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการลงคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยในคลิปได้มีข้อความระบุไว้ด้วยว่า พฤติกรรมของมนุษย์ป้าในคลิป เป็นพฤติกรรมต่ำทรามไม่ควรลอกเลียนแบบ ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ระบุแคปชั่นด้วยว่า ลงไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าไม่ควร ทำตัวต่ำแบบป้าคนนี้นะคะ โดยจากในคลิปเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ทั้งสองได้มีการพูดคุยกัน ก่อนที่จะเริ่มกอดกัน แต่เมื่อกอดกันเสร็จ ลีน่าจังได้ มีการดึงวิกผมของแพรรี่หลุดออก ทั้งยังมีท่าทีสะใจอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังได้หันไปถามตากล้องด้วยว่า ถ่าย ทันไหม งานนี้แพรรี่จึงเกิดอาการทนไม่ไหวเลยได้ออกมาโพสต์คลิปดังกล่าวด้วยตนเองงานนี้ก็มีผู้คนมากมายเข้ามาคอมเมนต์ถึงการกระทำดอไม้หันอากาศงกล่างของลีน่าจังกันเป็นจำนวนมาก ว่าการดึงวิกของ แอล จี บี ที มันคือการเหยียดหยามมาก เหมือนผู้หญิงโดนเปิดกระโปรง เพราะเขาไม่ได้แต่งมาเล่นตลก มันเป็นการไม่ให้ เกียรติดูถูก ไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่น อย่างรุนแรง เป็นคนตลก ไม่ใช่ตัวตลก สงสารแพรรี่ อยากเป็นผู้ใหญ่ที่น่า เคารพอย่าเหยียบย่ำความรู้สึกใครให้อับอายเพื่อความสุขของตัวเองนะคะ เด็กๆกอดก่อนนะคะแพรรี่ เข้มแข็งแล้วอย่า ยอมให้ใครมาดอะไรแบบนี้อีกนะคะ ไม่สนับสนุน แต่ถ้าทำมาทำกลับไม่โกงค่ะ และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายทั้งมา ให้กำลังใจและคอมเมนต์ต่อว่าพฤติกรรมของลีน่าจังทั้งนี้แพรรี่เกิดอาการทนไม่ไหวกับเรื่องที่เกิดขึ้น จึงได้ออกมาไลฟ์สดเป็นระยะเวลายาวเกือบชั่วโมง โดยบางช่วงได้มีการพูดว่าวันนี้ได้รับเชิญไปออกรายการพี่มดดำ เป็นรายการของช่อง YouTube แล้วก็ได้ไปบ้านพี่มดดำ โดยไม่รู้ว่าลีน่าจังจะมาถ่ายรายการด้วย แต่เป็นคนละเทปกัน ซึ่งมันจะถ่ายจังหวัดจันทบุรีอยู่แล้ว และก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรกับคนอย่างลีน่าจังเพราะเคยอภัยกันไปแล้ว ซึ่งก็พยายามอดทนที่เคยถูกด่า แม้จะโดนใช้ถ้อยคำบูลลี่ แต่ก็ทนได้ แต่วันนี้ทนไม่ได้เล่นกับเราเกินเบอร์ อยู่ดีๆมากระชากวิกเรา ถือเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรีคุณมีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉัน ดิฉันทำงานอยู่ และต่อจ้องไปถ่ายงานต่อ ซึ่งจังหวะกอดนั้นอยู่ดีๆก็มากระชากวิกออก จังหวะนั้นรู้สึกแย่ระดับสิบเดินไปห้องน้ำก็ ฮึดฮึดอยู่ในใจ ตอนนั้นความรู้สึกมันเสียแล้ว อยากกลับตอนนั้นเลย แต่ด้วยความที่มดดำให้เกียรติเชิญเราไป ก็ยิ้ม บอกว่าไม่เป็นไร แต่ความรู้สึกแย่มาก แม้ล่าสุดลีน่าจัง จะออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นแค่การแสดงแค่หยอกล้อกัน แต่งานนี้แพรรี่เองก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่าง มากและไม่ให้อภัยเด็ดขาด จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด